บ่ได้อยู่อีกแล้วได้พี่น้องแม่นาง สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดียามเช้าจ้า
งัวเขาผูกงัว
งัวเริ่มผูกเริ่มเลี้ยงกันแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ดำนาแล้วจ้า
ขังไว้อยู่ห่างตาย
ขังไว้อยู่เทิงพู้น เอาลวดขังไว้ นางก็มาเกี่ยวหญ้าเกาะแถวนี้ละจ้า
ยาวไว้ เกี่ยวก่อน
ยาวไว้นะแม่ นางเกี่ยวไปให้งัวจ้ะ
คุณใกล้ยังไง
ลงดำนา ลงหลกกล้าก่อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละกล้าที่ตกก่อนเนาะ กล้าที่ตกก่อน หลกอยู่เทิงพี่น้อง เฉพาะคนในครอบครัวนางก็จะคนเนาะ สอง สี่ หก แปด เก้า ทั้งอำมาลานะคะ แปดเก้าคนละพี่น้อง เดี๋ยวบ่ายๆ เดี๋ยวตอนบ่ายๆ คนงานสิมาอีกเนาะ คนงานสิมาอีก คนงานที่มาดำนาให้ประจำแล้วพี่น้อง ไปรับเขาเจ้าตอนบ่ายๆ เนาะ
โยกเข้าไป โยกเข้าไป
เดี๋ยวมันก็หลกง่ายเด้อเนาะ แต่ว่าทางนี้ทางแก่มันติ ทางแก่ไม่น้ำก็บ่มีพี่น้อง
ใครเป็นเด็กอินเทล อันนี้เด็กอินเทลมีบ่ครับ มีหรือเปล่า เด็กอินเทลขอเสียงหน่อย คืนนี้ดิ้นกันให้สุดๆ นะครับ บ่ต้องเกรงใจกัน บ่มีไผครับ มีแต่คนกันเองบ้านเฮาเท่านั้นครับ พะนะ พะนะ
ตอนบ่ายก็ไปรับเอาคนงานมาเนาะ ประจำอยู่นี่ก็ประมาณห้าคนพี่น้อง
กับดาวบาดอนออนดีเจเบรกแตกครับ MD เทปสร้างสรรค์คือมัน เอาผู้ใดยังโสดครับ นั่งอยู่มุมใด
ทางแก่มันที่น้ำไหลลงน่ะมันสิลกได้บ่เนาะ
ผู้ใดที่โสด ผู้โสดยกมือขึ้นโสดกันจักหน่อยนะ
ลงโลกะกันเด้อพี่น้องนะ ในแก่มันบ่มีน้ำพี่น้อง เจ้าจะไปหาเท่าไหร่
ตะกี้อาจจะไปให้มันเงินลง
ครับ ขอบคุณครับ วัยรุ่นหลังรุ่นเหลือหน่อย หรือผู้ใดที่กำลังสิตกรุ่น ดีเจป้องป้องตึงป้อง
วัยรุ่นรุ่นเหลือหน่อย
ยินดีต้อนรับสู่ความบันเทิงแบบอีสานอีสานมันกันสุดๆ แบบนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย เต้นกันบ่ต้องเศร้าเลยนะครับ ยกมือขึ้นสูงๆ โชว์ขี้ตะแลกันหน่อยเด้
เราก็ลกแรกม้วนม้วนจ้า เบิด ลกปีแล้วจ้ะ มันก็บ่ได้หยาบให้ดอก อันนี้ก็ได้
มันบ่แข็งคักเนาะ
บ่หยาบแต่มันจะปวดอยู่เนาะ มันเจ็บเบิ่ง
มันหักลำมันจะค่อย
ลกกะลกตามแจไปก่อน
ลกพร้อมไปเลยได้ บ่มีการจงดอนได้นี่
พอออกมันก็เป๊ะเป๊ะ มันบ่พงนะแม่ ถ้าดินพงมันก็แตกจากๆ อันนี้ดินที่เหนียว
ตามเป็นดอนแล้วการเมา
การลำ
บ่มีคำว่าลำกันในป่าเลย มีไผถึงเนาะ ลกเป็นเบิด
เบิด พร้อมกัน
ยังเอามาลาตู้ตกบ่
คือบ้องตึงตกห้าง
เก็บบ้องตึงตกห้าง
โอ้ย เอาไปเคาะใส่น้ำก่อน
ฮะ ติดป้ายไว้ โกห้ามเข้า เข้าได้แต่กระปอม
อ่านแล้วบักโกนแล้วสิอ่าน
ป่านเพิ่นเคยตาย
บักโกนแล้วสิอ่าน
โตกัดเบิ่งตีเห็นแล้วก็จับออก มองถาดน่ะมันเน่งลัดในประตูน่ะ
เดี๋ยวมันตายกับเบิดบ่
เออ เห็นงูเขียวพู้นแหล้ว
มองมองมาหมู่ไว้ โอ้ ค่านี้นะ มันเที่ยวเขาเที่ยว
เอากับนะมาใส่ กับนะมาใส่ แมงไม้นะใส่กับน่ะ คราวเดียวเท่านั้นแหละ แล่นนี่แกบตับเลย
เน่าเผื่อมาพ้อเน่าค่า
เน่าจ้ามาอยู่คู่มือ ไปผัดเผ็ดบาดนี้
ผัดเนี่ยเต
ง่ายดอก
ปาดปลวดปลวด
พอดีกับตัวผู้
ง่ายเบิด ง่ายเบิด แม่น ง่ายนะเบิดแล้ว
ป้าข่อยบ่มีแบบตัวเนี้ย ง่ายเบิด
ง่ายเบิดแล้วมัน เหลือแต่ตัวบุญยาก
ห้ามบอกไปขึ้นอ้อยให้ป้าแน่เด้อ อ้อยคดบ่ป้า ซื้อเบิดแล้วอะ แล่นลุมขึ้นรถ เบิด ไปจนจะตายให้แล้วก็ไรหัวกันว่าซั่น เราบอกแล้ว เราว่าซื้อเบิด ป้าบอกที่ตัวเลยเด้อว่าซื้อเบิดเรา
หมู่อีมีตังอีแม่ดูสไลด์เสื้อเขียวมาไปขอเอาลูกมาตอนทำ ก็ถึงจับลูกป้อนลงแทนเฮา หวงเป็นสิตายเก่าแล้ว โอ้โห อยู่บ่ได้
โอ้ย บ่มีน้ำเตะ
ใส่แล้วเขาลกหนัก
บ่ กดคุ้มให้นะครับ อ๋อ ใส่เตะดอก
เที่ยวแต่มาเหยียบหม่องเขาชอบก้านี่ โอ้ย
ว่าเห็นมันแปลนมันคือจะเหยียบม่วน
ตั้งไม้นะหันไปใช้บ่
เอาไม้แป้นนั่นข่อยยังว่ามาทอกเจ้า
บ่ มันมีตั้งไม้ไปกะตั้งอาหารนะ
จักมันเหี่ยว
พี่กะเราถามหา
บ่ว่าอาหารก็ยังเห็นอยู่ไหน มาทอกกะ
อีนาก็จะเฮ็ดให้ง่ายๆโลด
สูงเติบดอก มันเป็นตั้งอีสูงเติบได สูงส่ำตั้งอีนี่แหละ
อ๋อ ตั้งไม้นะ ใช่ปะ
ย่างเป็นแถวไปบ่ มันจังลกบ่เป็นทางเนาะ
แม่น เฮ็ดคือนั่ง
บ่มีผู้ชายเฮียนกันไป
เฮ็ดคือนั่งเขาเฮียน พอดีเป็นเรียงแถวกันเลย มันจัง
เรียงหน้ากันไปเลยเนาะ
นั่งเป็นแถวเรียงหน้ากันไปเลย
เฮ็ดตั้งยาวสุดให้หน้านี่ ใส่บักกิ้งล้อเนาะ
แม่น
ลกไปแล้วก็ตูดไป ตูดไป
ตูดไปเหมือนพร้อม ให้มันพร้อมกันนี่ ให้มันไปพร้อมกัน
หนีบขาน้อยน้อย หนีบซี้นน้อย สักตายไปเลย
ลงไฮ่ได้ก็วูบไปคือดำนานี่เด้
ลกๆ วันมื้อนี้สิย่างหนังแซ่บให้กิน
หนังเน่า
กินง่าย หนังแซ่บ <laughs> ตูนกินตอนเดียวหลับเลย เมาหนัง เอ้ย เขาคนมีบุญ
มีบุญที่ได้อาบแดดบ่
มันจะเข็ดกับเฮาเนาะนี่
อยู่ คือหน้าเจ้าได้ไปยามใดก็ขึ้นฝนนะ
คือโอ้ย มีแต่มือ มีมื้อวานนี่
หน้าเพิ่น หน้าเพิ่นไปเกี่ยวปีแล้วนี่ เกี่ยวตะบิดลมเด้
ฮัลโหล มา มาจ้ะ
มัดเข่านะก็ยังบ่
สู้ๆ เด้อ
ขึ้นมา
อีหลาสิเป็นกำลังใจให้
บ่อยากสู้แล้วจ้ะ
จ้า มื้อนี้พากันลงมือลกกล้าเด้อเจ้า เอ้า
จ้ะ มาเด้อ ใส่เพิ่นมา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ลกกล้า
โอ้ เสี่ยสิมาสั่งงานอีกแล้ว ผู้บริหารเนี่ยหาท่านวัน ผู้บริหารนั่งสั่งอยู่เฮือน แล้วก็คอยเช็คอีก
ไปเผางัวผีไป
ใครไปก็ถามได้จักมัดแล้ว
ตำรวจไป
ส
บายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ ลงมือเลยได้
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ป้าคนหลาน
อยู่บ่ได้ ได้ยินเสียงอำมาลาเปิดดีเจบ้องตึงมาไวขนาด
อุ้ย เพิ่นหาวลงนาใหม่
ว่ายต่อไปจะน้อยฮอดสิตื่นก่อนเขาพู้นแล้ว ตื่นมื้อเช้า สู้กูไปก่อนเด้อ เอาเด้ออีร้อยเถอะ
บ่ คันลกมือทำอิฐแต่มันก็อยากลกอยู่ มือที่สองที่สามนะ แข้งขามันตึง
เริ่มแล้วบ่
วิทย์สามมื้อเอากะนั้น
มื้อที่สาม
ยินอยู่แม่ใหญ่ใช่นะ ไปหากระสอบให้ลาว
ดูบ่ลาวอีกไหนแม่ใหญ่ค่ะ
เราก็เฮ็ดเวียกแข่งเฮาเฮ้ย
กินพร้อมกัน
งามได้วัน ขีดงามอยู่ ลำมันแข็งได้บ่ได้อ่อนไหน
เจ้าแม่ เจ้าแม่ธรณีมีจักองค์คะ ขึ้นมาจนเบิด
น้ำเต็มหนองหักตะกร้าบ่มีน้ำ กำลังเก่งนะใส่มันเป็นแนวอันนี้เบิดบ่แนวคันเขา
เป็นขั้นเขา
ในของเฮากันนี่บ่ที่ตอนมันโกรธนะ ทำเดียวกัน
เขาอันเดียวกันเขา11
เพิ่นเขาเจ้าบอกว่าให้เอาไม้ไผ่นะมามัดไว้ในไหนา แล้วให้เอาก้านะ ขาดใส่หา แล้วสิตกมันออกเบิด
โอ้
บ่หมายถึงว่าพาดใส่ไม้บ่ต้องเตะใส่ตีนเฮาน่ะบ่จัก
คอหักเบิด
พอดีมันขาด
บ่เคยเฮ็ดพี่น้องมีแต่เอาตีนเตะอย่างเดียว
นี่ลกแล้วละแกล้งน้องๆจะไปหาลอกเก็บเอา
มันสิพูอยู่
เฮ็ดคือเขาเจ้าดำหน้าน่ะชักบ้านอีหยัง
นั่นแหละเจ้า
โลกโลกเขาจะไปหาโยนไปทั่วหน้าละพ่อโยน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 นี่บ่ได้เตะนี่โยนโยนไปโยน
นายโยนอยู่ไทยนี่ยังมี
หน้าเขาล่มบ่แม่นบ่
หน้าโยนก็ได้กินคือกันโยนไปไปแล้วมันก็ขึ้นคือกัน
โยนนะเขาเจ้าบ่ได้อัน ว่านเจ้าเด็ก
พอดีให้มันเป็นขี้ตม
เขาเจ้าว่านกล้าไปใส่อะไร
มื้อนี้สิเสือเรืองจะคน 1 2 3 4 5 คน
กูแข่งมาริโอพี่น้องมาริเออเออเฮ้อ
เรืองเออ
แล้วเป็นแดดนะฮะใส่ชุดเหลืองมา
เอามันเกี่ยวกันสิ
ถ้าเป็นหัวโลนนี่ก็แมนแล้วนั่นนี่
โอ้อยากให้ไอ้วันไปถ่ายคลิปตอนแต่ข่อยยังน้อยเนาะ ในวัดบ้านข่อยนะเวลาจะข่อยดำหน้านะปั๊มเหลืองโฮ่อยู่ เหลืองห้งอยู่ในวัน ของเนี่ยจั่วพันลายเลยเนี่ยคู่ลายลงมาปวน จั่วนะอยากว่าเศร้าเออลงดำหน้ายามมื้อเช้านี่ง่อยก็ปั๊มขาอันเพิ่นชั้นเขาเข้าแล้วนะ ขาคาดหน้าผัดควยเนาะ10 กว่าองค์แล้วแต่ยังคู่อันแตงจั่วน้อยนะกัน ง่อยใต้ก็ปั๊มดำแล้วแข่งกันอีกได้เข้ากันดิ โอ้คักคักคักว่ะ เขาเคยมากโอ้ยอยากได้หน้าใกล้วัดเด้
มันมีอลีบ่
นี่
เขาเห็นแต่เขาถ่ายลงเฟซ
ดำมะลิจะกินในเฮือนได้คอยนะ
เพิ่นเห็นนั่น พระเพิ่นไปโดนจงกรมแลเพิ่นไปเพาะเห็ดปวกในป่านะป้าเพิ่นเก็บเห็ด
เหงา
เจ็บก็สิเป็นหยังเห็ด
เออบ่เป็นหยังดอก
อันจมูกเด้อ
ใช่ก็มีแต่หาน
คันเทิงผมน่ะเอาผมน่ะบ่ได้
จะแม่มีธรณี
สีผม
มีจะแม่ธรณีมีเจะโป่งออกมาเบิด
ตื้นมันดาดหูนะ
วานจมูกนั่นบ่ได้ยากหรอก
เจ็บแสบๆเนาะ
มันเช้าเจ็บบ่
คันไผบ่มีผมน่ะเออมีผมน่ะเอาผมน่ะถูแป๊บเดียว
แต้มจอดกันหวานจมูกใส่
เออวานจมูกแต่จอดกัน
มีผิดมีภัยอยู่
แก่
มันคนมันนี่
หักผมเขาเองนี่แป๊บเดียวพอหาที่เช้าโลดคันผมเขาถูถูไปถูมาน่ะ
มันอันคนมันออก
คู่มา
ผมเขาน่ะถูน่ะมันคือเช้าไวกว่าวันจมูกอีก
เป็นร้อยเนี่ยมึงมาในตัวติว
เจือดจะรักขนาดนี้ในตะกร้านะสีเสือแต่ละคน
ตำหนักกันมาใส่
ขนาดใส่บ่บ่สิบ่เลย
คันแม่นนะบ้าวกะไส้นี่นะเจ๊กะไส้นี่ปื้ย
ไปนะได้ของในบ้านลูกสาว
โอ้
มันเลยอีพ่อมักเปื้อน
มันขี้คร้านซักให้พ่อมัน
อีพ่อมักเปื้อน บ่ต้องเอาก็ยาสีนี่
ดีแล้ว เสือเฮ็ดเวียกให้เพิ่นใช้ เพิ่นจั่งสิบ่ได้ขี้คร้านละบ่าว
เอาอีแม่
เสือเฮ็ดเวียกคนบ่ได้เฮ็ด
ใส่เข้าไปแล้วก็เฮ็ดทั้งคนทั้งเสือ
เออ ใส่อยู่ ซื้อมาให้หลายๆ แหน่ ซั่นนั้น ให้มันจะคิดต่อนี่
เอาผู้ละสองสามตัว เพราะว่าน้ำสิได้เปลี่ยน
บ่ มันจั่งบ่จั่งดุ เสือดุเด้
สามตัว
พูดแล้ว ดำนาแล้วสักเทื่อเดียว
ขึ้นมาแล้วก็ตบน้ำให้ไว้ ไว้ที่ข้าว
แม่น
เกี่ยวข้าวฝากมาใหม่เด้อ
ฮะ
เกี่ยวข้าวฝากมาใหม่
คือมันสั่งในปานก๋วยเตี๋ยวเลย
ซื้อเอาเองโลดเรา
นี่เดี๋ยวเขาเนี่ยไม่ใช่ป่ะ
เกี่ยวข้าวเนี่ยสียังนอนจะเข้ากัน
เอาสีชมพู
บ่ เอาสีครามครับ
สีคราม สีฟ้า
เอาสีชมพูซะ จั่งแวว
พากันเลือกสีไว้เลยด้วย
ยามเฮ็ดเวียกเสื้อดำนอนแล้วมันจั่งเย็น
ยากแล้ว เอาสีแดงให้ซะ
มันแสลงใจโพด
อุ้ยหนู
ป๊าด โทรศัพท์บ่ายขนาดผู้ชาย
เสียทำอยู่
ช่องมันงัวดูเห็นงัวอยู่ในเดิ่นน่ะ มันแม่นมนลวดออกไปเบิดแล้วบ่จ๊ะ ได้
ขี่รถขึ้นจอดน้ำ
มันเคยหมดบ่
ขี่ซาเล้งนะขึ้นจอด
บ่เคยขังมาแล้วให้จังให้ไปจอบ
มื้อแรก
รุ่นมันเขาบักงามแล้วเขาไถนาเป็นพอแฮง
เออ
รุ่น
มีแต่รุ่นนี้นะ มีแต่เพิ่นอยู่แล้ว
เขาบักงาม เขาบักอัน เขาไอ้น้องมันน่ะไถนาเลย
งามก็บ่งาม
เขาดื้อเทิงคง
ไปหาดึงของผู้อื่น
คนเดียวกัน
หาซอยของผู้อื่น พ่อแม่
ดื้อใจบักนี่ ดื้อ ดื้อยาก
ดื้อขี้ยาก
หน้ามันดื้อใจแล้วบักนี่
ดึงแฮงก็จะขาดช่วย
มันลำมันค่อย
มันแน่น
ลำมันกรอบ มันสิผู้น้ำนั่นนี่แล้ว เห็นบ่ เขากระโดดน้ำ
โอ้ย เจ้าอย่าเว้า เพราะว่าวันบ่ได้สีผู้น้ำมันก็ค่อยแนวนี้ มาหาว่าโอ้ สีผู้น้ำ สีผู้น้ำ
<laughs>
แต่ว่าอากาศที่ลกอัน
ก็คืออันเบิดแล้ว บัดมัน
เป็นจังใด
วันผู้บ่าวจะมาได้วันปีนี้
บ่าวไส
บ่าวห้ากับบ่าวจอย
บ่าวห้า
มาจักคน
มา 10 คน
เหยียบซื่อๆ กับลุบลงเพียงหัวเข่าดินนะ
มันลมมันอันนั้น
อันเดียวกันเลยกับตะกร้าเฮา
มันลมดินไหม้ได้บอลเถิก
ไม่ลมขี้ฝุ่นหลายนี่แหละ คนขี้ฝุ่นลงแค่ทากคือว่า
บัดไทยบัดขาดโหลแล้วแลดๆ อยู่ เมื่อวานเป็นรถรีบ
โอ้ย เครียดนำขี้โกนี่ละเบ้าหาแนวมาเอา
โอ้ย มันแรงขี้มาออกให้ มันนอนในไส
บ่ฮู้ว่ามันนอนในไส ตะกี้เฮาเคยเบิ่งนะ มันอยู่ในพื้นอันนั้นเนาะเมยเนาะ มัน
เออ
ใช่
เออ บ่นอนออกก็เห็นแล้วแหละ
อยู่เทิง
เสียงมันก็บ่ได้ง่ายนะ
อยู่เทิงน่ะ มื้อแลงน่ะ พังสิบอก คันแมงเม่าออก มีแมงจีแมงนั่นล่ะ ใส่ถังมาตั้งติดฝาไว้
ติดฝา
ตั้งให้มันติดกับฝา มันเห็นแมงไม้ในถังมันก็โตดลง มันก็ขึ้นบ่ได้แล้ว
เนี่ยติดหนูเด้ บ่ติดบ่
ติดเบิด
แมงวันมัน
เฮาจนอยากฮู้โฮมออกไปซอยเฮาแน่
ขี้เกียจนะ เฮาติดแมงวัน คันเฮาเอาไว้แฮมคืนนะ ขี้เกียจเพิ่นเข้าไปกินแมงวันแบบติด
ติดแมงวันแล้วมันก็บ่ออกเลย ขี้เกียจมันติด คืออยู่เพียงนั้นติดแมงวันมันติดอยู่ ขี้โกได้ยันติดมันไปแล้วมันใหญ่เนาะ
เกียจบ่อยู่บ่
มันสิพาไปทั้งแพทย์
เออ มันพาไปอยู่นั่นแหละ
พาไป คันมันติดสองขา คันติดเบิดสี่ขาไปบ่ได้
เอาดักหนูนะ มันจะไปบ้านมันคือ
เอาถังใส่แมงไม้คือละบ้าเว้านั้น
เพิ่นขนาดว่าเอาแนวอันมาใส่ในประตูหั่นนะ เห็นบ่ แล้วยามเปิดประตูป้าไว้เงียบซ้ำเนี่ยมันลอยเข้าเลย
เอาจิรอเด้อวัน จัดเลยนี่คันเห็นแมงชอดแล้วจับเอาโลดนี่ไปใส่ถังตั้งไว้หั่น
หาเตหามาเด้อ
6 7 8 9 อยู่นี่ 10 คนพี่น้อง ขนาดมีแต่คนในเฮือนนี่บ่มีคนงาน เต็มตะกร้าเลย เจอนะแม่ยังมาเจ้า
มันบ่แตกไม่ได้จ้ะ ห่าง ความห่างมันดูสิ
ลาคลิปกัน พี่น้องจ๋า มาลาพาจากกันนะจ้า สวัสดีจ้า ตอนบ่ายก็ไปเอาคนงานมานะ แล้วก็มื้ออื่นก็น่าสิเบิด มื้ออื่นน่าสิเบิด ให้นี่ก็น่าสิบ่ลกเบิดบ่ ลกสองมื้อ ดำวันอาทิตย์ ลกมื้อนี้กับมื้ออื่น ดำวันอาทิตย์นะ
ไปใส่แถวต่อบ่เตี้ย ลงมาฮอดไฮ่ฮอดทาง
เพื่อปีหน้า ปีฮื้อ มีมาเอาเขา อันนี้เอาซาเล้งมาใส่เลย มันก็เป็นกระสอบ มันว่ามาส่งเอาเมืออีก